คลิปนี้ขอปลอบใจคนที่พลาด CLS ไม่ต้องร้องเสียดายนะ เรามาดูโปรโมชั่นใหม่ของรถไฟฟ้าล้วนๆกันดีกว่า อย่าช้านะคะ เพราะรถมีจำนวนจำกัดเลย รุ่นแรกคือ EQE 300 ซีดานจากราคา 3,907,000เหลือ 2,809,000 รุ่นนี้สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าได้ถึงระยะทาง 650 กิโลเมตรเลยนะ พร้อม warranty รับประกันตัวรถถึง 3 ปี ส่วนแบตเตอรี่นั้นรับประกันถึง 10 ปีหรือ 250,000 กิโลเมตร ไม่เพียงแค่นี้นะ คุณยังได้ประกันภัยชั้นหนึ่งอีก 1 ปี พร้อมรับ wall charge ติดตั้งที่บ้านอีก และที่สำคัญสามารถนำรถเข้าไปชาร์จ DC Unlimited ได้อีก 1 ปี อย่าช้านะ เพราะรถมีจำนวนจำกัด หมดแล้วจะร้องโอยโอยดูแล้วอย่ามัวแต่รอสนใจรีบกดหายุ่นได้ทันทีหรือไลน์หายุ่นได้เลยนะ รุ่นต่อไปก็คือ EQS 450 Plus เป็นซีดานนะก็คือเป็นรถเก๋งอะรุ่นนี้เป็นตัวมอเตอร์เดี่ยวสามารถวิ่งได้ 770 กิโลเลย จากราคา 5,950,000 คงเหลือ 4,509,000 รถรุ่นนี้นะ เราสามารถปรับเบาะเอนหลังเนี่ยเอนได้ด้วยนะ ส่วนของแถมเนี่ยก็จะมีประกันภัยชั้น 1 1 ปี การชาร์จ Unlimited Charge เนี่ยได้อีก 1 ปี พร้อมให้wallbox พร้อมติดตั้งอีก 1 ชุด สนใจอย่าช้ากดหายุ่นได้เลย แล้วเราพบกันนะคะ รุ่น top class สุดของไฟฟ้าก็คือ EQS 500 จากราคา7ล้าน2ตอนนี้ลดเหลือเพียง4ล้าน1แสน9หมื่นช่วงล่างเป็นถุงลมด้วยนะ นิ่มสบายเลย สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าได้ถึง 700 กิโลเมตร และมีข่าวดีคือถ้าเกิดสนใจเป็นสีน้ำเงิน ราคาเหลือเพียง3ล้าน9แสน9หมื่นบาท และเฉพาะรุ่นนี้นะ เขาจะมี MBSP Easy Care และ Extra Guarantee ให้ 5 ปี ตะลึงเลยใช่ไหมเท่านี้ไม่พอนะ ประกันภัยชั้นหนึ่งให้ 1 ปี DC Charge Unlimited เช่นกันอีก 1 ปี และมีwallbox พร้อมติดตั้งให้ที่บ้านด้วย อย่าช้านะ ใครสนใจอย่าลืมติดต่อยุ่นยุ่นแอเวเซอร์หรืออยากทดลองขับก็ติดต่อมายุ่นยุ่นแอเวเซอร์เบนซ์สวนหลวงออโต้เฮาส์ค่ะ